สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนมาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ มื้อนี้ตามสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาหาเมนูกินแลงครับเพราะว่า มาสิเฮ็ดไอ้ปลาจุ่มให้ พ่อกับแม่กินแล้วก็ น้ากินครับมื้อนี้ ก็สิพากันไปหาสดๆนี่แหละครับนี่ก็ มาเปิดคลิปอยู่คอกงัวครับคอกงัวของพ่อกับแม่คือเก่าล่ะ ได้มาเลี้ยงงัวใครแน่ได้ กลับวงกลับบ้านมาหาเลี้ยงงัวซอยพ่อซอยแม่ครับ ซ้ำอยู่ซื่อๆเนาะช่วงนี้เนาะ ไปสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหา ลง หาปลาครับ หาปลาสดๆเลยถ้าเมืองว่ามันสิได้บ่มื้อนี้ โอ้ย ตอนนี้น้าเพิ่นกำลังได้ไล่มองครับ เอาไว้เมืองตอนยามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมสิลงไป ลองยามเมืองเดี๋ยวตอนนี้ให้น้าเพิ่นใส่ไปก่อน บรรยากาศตอนนี้ก็มืดครึ้มครับนี่ สิมาอีกแล้วฝนศรีสะเกษกำลังสิตกครับตอนนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศทงไฮ่ทงนาของพ่อกับแม่คือเก่าครับ ใส่ตายังบ่าว ตาใหญ่เลยบ่นะ มองตาเท่าใด โว้ หน้าเพิ่นว่ามองสิบหกเซนครับ
เออเอาตรงไปพุ่นเลยตรงกลางไปเลยก็ได้
นี่กับแม่น้องสาวแล้วก็แม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอฟ
แม่กำลังมาแต่ธุระเนาะ
ซี จ้ามาแต่ธุระ
มามาแต่ มาแต่ธุระมื้อนี้ได้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงให้พ่อให้แม่มื้อนี้แม่บ่อยู่แม่ไปธุระมา อันนี้ก็คุณพ่อครับกำลัง
ครับสวัสดีครับ
พากัน
เอฟ ซีทุกท่านครับ
มาตลอดตลอดใส่ <laughs> มาแต่ธุระเนาะ เพิ่นกำลังมา
วันนี้ไปธุระเพิ่งมาครับ
ก็เลยได้เลี้ยงงัวเบิดมื้อมื้อนี้ <laughs> กับน้องสาว
เดี๋ยวตอนนี้จะใส่มองเอาปลาก่อน
เออนั่นละ
ไป ไปเมืองพ่อกับน้าเพิ่นใส่หมองพุ่นละครับ นี่เป็น บรรยากาศมุมสระอีกมุมหนึ่งครับ
โอ้ยใส่ยากดิ
อันนี้จะเป็นถุงข้าวของแม่ครับนี่ มีงานเดียวล่ะครับนี่หอดจนว่าหอดโพ้นหอดโพ้นพุ่นละครับ โพ้นกกเขินกกหยังกกสะเดา ข้างหน้านี่แหละครับ เมืองหน้าเพิ่นใส่กัน มือเจ็บแล้วนั่นเพิ่นยังอยากใส่อยู่ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่แหละครับวิถีชีวิตอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
โอ้ยบ่ กูมือดีมาใส่เนาะ
ปลากะเลี้ยงไว้นี่ล่ะ เอาไว้ยามกินยามบ่มีใครก็ไปซื้อเขาเนาะบ่าว
แม่น
อยากได้ปลาหยังอยากกินปลาหยังกะหามาเลี้ยงเอาครับ ปลาธรรมชาติก็มีปลาเข็ง ปลาค่อจั่งซี้ แต่หลักๆในสระนี่ก็จะมีปลานิล ปลาดุกครับ แล้วก็ปลาบึก จะเป็นประมาณนี้ครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นซื้อมาเลี้ยงไว้ เพิ่นว่าเอาไว้มันใหญ่ๆกิน มื้อนี้เราก็สิพากันมาเสี่ยงดวงเบิ่งนี่ล่ะว่าสิได้บ่ พากันอยากกินไอ้
เอ้า
อิหยังวะ อั่น
มาเสยอีก
ปลาจุ่ม อืม นั่นแหละ เฮ็ดให้พ่อกับแม่กินครับ
พ่อลุงพ่อลุง
มื้อนี้สิบ่ได้ไปหาลูกสาวเด้อครับ
มาอันนี้แน่นะบ่ถนัดมือมันเจ็บมือ
ให้ลูกสาวเพิ่นถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก่อนครับ จั่งสิได้ไปหาเพิ่น มื้อนี้สิขอนอนนา นอนกับคอกงัวคอกควายนี่ล่ะครับ พ้อกันได้มาสมทบกำลังอีกคนหนึ่งครับ หน้าเพิ่นเจ็บมือนำแหละ เพราะว่าคันคันเรานั่งแพมันจะใส่ยาก นี่เพิ่นใส่กะล่อนครับ
เอายืนเลย
โอ้ คันถูกสิบ่ถูกใหญ่คักเลยบ่ ตาบักใหญ่นี่
เออให้มันถือฟักเข้า โอ้ตายยัง
บ่เบิก
มาเบิ่ง
เอาเดี๋ยวจะอยู่ทางนี้
เฮ็ดปลาจุ่มกินแซ่บแซ่บ
ไล่ทางซ้ายนั่นมัน
สูตรเก่าล่ะครับ สูตรกินกับน้องกิ๊กพู้นล่ะ เอ้อ ผมลืมบอกว่าเป็นหยังน้องกิ๊กคือบ่มานำ น้องกิ๊กเพิ่น
มองไปทางกลางไม่ต้องมาของ
หยุดงานก็บ่ทันได้ได้ครับ เพราะว่าสิได้หยุดเทื่อเดียวเลยตอนไปไอ้ขอนแก่นกาฬสินธุ์พู้นล่ะครับ วันที่สี่วันที่ห้าเอาไว้หยุดยาวยาว พอได้ไปถ่ายบรรยากาศถ่ายสถานที่ต่างต่าง บรรยากาศระหว่างทางพู้นล่ะครับ
ดิจังไดไว้เถอะตัว
ผมก็นั่งให้กำลังใจพอได้ถ่ายบรรยากาศครับ ในเมืองพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศข้างหลัง ฟ้าก็มืดครึ้มครึ้มมาแล้วครับ
อันนั้นก็คน
เออ
ถอยหลังมาแม่น
มักครับวิถีชีวิตแบบนี้แบบ อยู่ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาเราก็นี่
ไปตรง
หมาของเรา หือ หือ หมานี่เอามาแต่อุบลครับเลี้ยงมันดื้ออยู่พู้น เพราะว่าผมมีรถใหญ่ เปิดประตูปึ๊บมันก็แล่นบ่เข้าบ้าน ก็เลยได้เอามาไว้นา หือหือหือ
โอ้ถอยหลังอย่างไว
หือ เป็นตารักครับ พันธุ์ไอ้หลังอาน เอามาสองตัวเลี้ยงไว้สองตัว หมาเขาเจ้าให้มา ไปเล่นน้ำนะ เล่นน้ำไหม อื้อกล้าเล่น
อยู่ใต้กลางนี่ละ
เป็นแบบนี้แหละครับ
นี่มันกลางมัดบ่
วิถีชีวิตบ้านๆเนาะเนาะ พอได้ไปเยี่ยมหมู่เยี่ยม เพื่อนเยี่ยมฝูงอยู่อั่นในบ้านครับ ที่คลิปที่ผ่านมาล่ะครับ ไปเที่ยวสวนหมู่สวนเพิ่นก็อยู่ม่วนครับ ก็เพิ่นเฮ็ดเชิงเศรษฐกิจ ไอ้พอเพียงแต่ว่าเฮ็ดบ่บ่พอครับเฮ็ดเป็นธุรกิจไปเลย งาน ก็เฮ็ดอยู่หั้นเป็นเฮ็ดเป็นธุรกิจจากการของเจ้าของครับนั่นล่ะ ทุกคนเดี๋ยว ตามสิพา ทุกคนย่างอ้อมสาครับ นี่ ฝั่งทางนี้จะเป็นสระน้อยครับ ขุด ลอกไว้อ้อมสระเลยเพราะว่าเอาไว้พักปลาน้อย เสร็จปุ๊บเราก็มาลงปลาใหญ่ลงสระนี่แหละครับ บรรยากาศร่มรื่นครับค่ำๆแดดอ่อนๆ สุดสระแล้วก็ ย้อนกลับคืน
โอ้ลองไปนี้ ว่าแต่เงียงมาสิ สองสั้น
นี่ตอนนี้พ่อกำลัง ยามเบิ่งครับ ก็มาลุ้นกันพู้นล่ะสิถูกบ่ถูก บ่ถูกเราก็ <laughs> คือว่าเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดปลามันบ่ถูกเราก็ต้องไปหาเอ๋ออยู่ตลาด ว่าสิได้กินแบบ
ปลามีอยู่ปลา
ปลาอยู่ในสระแหน่ พ่อเพิ่นว่ามีปลาอยู่เดะเพราะว่า ปลาก็เลี้ยงไว้หลายนะครับ แต่บ่รู้ว่า รอบนี้มาใส่มันบ่ถูกครับ บ่ถูกก็อย่ามันบ่ถูกเราก็ จุ่มหมูก็ได้หรือว่าสิ ซื้อตลาดหรือว่าสิเฮ็ดเมนูอื่นก็รอติดตามพู้นล่ะครับ เบิ่ง คิดว่าน่าจะบ่ถูกครับ เบิ่งจากพ่อยกแล้วบ่มีตึงบ่มีหยังเลย ไปครับสรุป บ่ได้ปลาครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำครับ ก็สิได้ไปตลาดพู้นล่ะครับ ปลาก็ขนาดอยู่ในสระเนาะก็ยังเอากินบ่ได้ครับขนาดใส่มองไว้เบิดคืนเลยน่ะ ก็ยังบ่ได้ปลาพอโต ก็สิได้ไปอั่น ซื้อปลาอยู่ตลาดล่ะครับก็สิได้เฮ็ดขนมจีนนำว่าพ่อกับแม่เพิ่นสิเฮ็ดขนมจีน เอาไว้ให้แจกเขาเจ้ากินนำครับมื้อนี้ ไป พ่อแม่พี่น้องเจอกันอยู่ตลาดพุ่นล่ะครับก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม